ายขึ้นมาติล่ะพี่น้อง ช่วงทุ่ม 2 ทุ่ม หลังจากฝนเซาแล้ว พี่น้อง ผ่อนเดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ไผอันอยากได้เนาะ แต่ว่าสายมาจักหน่อยนี่ข่อยก็ว่า โอ้ ปานภูเขาไฟพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าภูเขาไฟบ่เคยไปจักเทื่อดอก ได้ยินเขาเจ้าเว้า ได้สองหาบกะคุ พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้ ได้สองหาบกะคุ พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้ ก็ยังดีพออยู่ได้ แต่ว่าช่วงบ่ายนั่น โอ้ย ลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย ระเบิดระเบ้อ บ่าย 3 เพราะว่าจะมาตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคมื้อใดละ เล่นไปจั่งซั้นละ ม่วนๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับผู้ติดตาม มากินกาแฟนำกันเด้อจ้า เช้านี้ กาแฟร้อน มื้อนี้ก็คือสิได้กินข้าวกับบักม่วงสุกอีกล่ะพี่น้อง บักม่วงก็กำลังสุก กาแฟร้อน มื้อนี้ก็คือสิได้กินข้าวกับบักม่วงสุกอีกล่ะพี่น้อง บักม่วงก็กำลังสุก เป็นจั่งใดเนี่ยน้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่น้อจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัดถ่ายคลิป ข่อยก็บ่กล้าออกมาถ่ายจนลมมันอ่อน ข่อยยังค่อยออกจากห้องร้านกาแฟข่อยมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ พอมายามมื้อแลง มื้อใดละ เล่นไปจั่งซั้นละ ม่วนๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับผู้ติดตาม มากินกาแฟนำกันเด้อจ้า เช้านี้ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับอันค่าคอมมิชชั่นค่าหยังมาหาข่อยเลยมื้อนี้ ข่อยสิผ่อนเอาดอก อย่ามาเว้าเรื่องเงินสดกับข่อย ข่อยกู้อย่างเดียวพี่น้อง ผ่อนเดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ไผอันอยากได้ ก็ยังดีพออยู่ได้ แต่ว่าช่วงบ่ายนั่น โอ้ย ลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย ระเบิดระเบ้อ บ่าย 3 ข้อยว่าสิมาผ่อนเดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ไผอันอยากได้โบนัส บัดนี้โปรไฟล์ข่อยจะเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง มันลืดทืดเท่าคือฝนสิตกนี่ล่ะ โปรไฟล์ข่อยก็ได้ เข้าแดชบอร์ดได้บ้าง เข้าบ่ได้บ้าง โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้อันตั้งค่าโบนัส ตั้งค่าเลี้ยวแล้วก็คือสิดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยตายขึ้นมาติล่ะพี่น้อง ช่วงทุ่ม 2 ทุ่ม หลังจากฝนเซาแล้วพี่น้อง ช่วง 6 โมงทุ่มนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาดดีคักพี่น้องเอ้ย เวินวานเวินวาน วัดแล้วได้สองหาบกับ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคนายขึ้นมาติล่ะพี่น้อง ช่วงทุ่ม 2 ทุ่ม หลังจากฝนเซาแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคแน่ อันค่าคอมมิชชั่นค่าหยังมาหาข่อยเลยมื้อนี้ ข่อยสิผ่อนเอาดอก อย่ามาเว้าเรื่องเงินสดกับข่อย ข่อยกู้อย่างเดียวพี่น้องอยู่ เพราะว่าฝนก็ตกมาก็เฮ็ดให้ดินเป็นสีเย็นๆ ตอนเช้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้อันตั้งค่าโบนัส ตั้งค่าเลี้ยวแล้วก็คือสิดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยตั้งแต่ร้อน มื้อนี้ก็คือสิได้กินข้าวกับบักม่วงสุกอีกล่ะพี่น้อง บักม่วงก็กำลังสุก ผ่อนเดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ใครอันอยากได้เนาะ แต่ว่าสายมาจักหน่อยนี่ข่อยก็ว่า โอ้ ปานภูเขาไฟพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าภูเขาไฟบ่เคยไปจักเทื่อดอก ได้ยินเขาเจ้าเว้า โบนัส บัดนี้โปรไฟล์ข่อยจะเป็นจั่งใดเด้พี่น้อง มาลืดทืดเท่าคือฝนสิตกนี่ล่ะ โปรไฟล์ข่อยก็ได้ เข้าแดชบอร์ดได้บ้าง เข้าบ่ได้บ้าง โอ้ พะนะพี่น้อง น้ำฝน พอฝนตกเช้าแล้วติล่ะพี่น้อง มันทำให้ดินร้อนเนาะ มันตกน้อยละดินมันก็ร้อนละอุ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับบาท แล้วก็ไข่ต้มนำเด้อพี่น้องนี่มา ของดีมีประโยชน์เยอะสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับเป็นจั่งใดเนี่ยน้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่เนาะจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัด ตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคแน่ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับแซ่บ อายขึ้นมาติล่ะพี่น้อง ช่วงทุ่ม 2 ทุ่ม หลังจากฝนเซาแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่น้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่น้อจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัดอายขึ้นมาติล่ะพี่น้อง ช่วงทุ่ม 2 ทุ่ม หลังจากฝนเซาแล้วพี่น้อง แซ่บ เดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ใครอันอยากได้อันค่าคอมมิชชั่นค่าหยังมาหาข่อยเลยมื้อนี้ ข่อยสิผ่อนเอาดอก อย่ามาเว้าเรื่องเงินสดกับข่อย ข่อยกู้อย่างเดียวพี่น้อง ยังเล่นไปเล่นมายังปวดหัวตึบวินตึบพี่น้อง จักสิฮอดแน่อยู่ เพราะว่าฝนก็ตกมาก็เฮ็ดให้ดินเป็นสีเย็นๆ ตอนเช้า เป็นจั่งใดแน่น้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่น้อจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้อันตั้งค่าโบนัส ตั้งค่าเลี้ยวแล้วก็คือสิดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยตั้ง ตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคน้อง ตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไค เป็นจั่งใดแน่น้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่น้อจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัด เป็นจั่งใดแน่น้องค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายๆ พื้นที่ ฝนตกแน่บ่น้อจ้า แต่ว่าอยู่นี่หนองสองห้องบ้านข่อยพี่น้อง วัด อันค่าคอมมิชชั่นค่าหยังมาหาข่อยเลยมื้อนี้ ข่อยสิผ่อนเอาดอก อย่ามาเว้าเรื่องเงินสดกับข่อย ข่อยกู้อย่างเดียวพี่น้อง ช่วง 6 โมงทุ่มนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มาดดีคักพี่น้องเอ้ย เวินวานเวินวาน วัดแล้วได้สองหาบกับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้อันตั้งค่าโบนัส ตั้งค่าเลี้ยวแล้วก็คือสิดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยตั้งผ่อนเดือนเท่าใดก็มาบอกข่อยโลด ข่อยสิผ่อนเอาดอก อันนี้เว้ากับอันเจ้าของร้านแอร์ ช่างแอร์เด้อพี่น้อง ใครอันอยากได้อันค่าคอมมิชชั่นค่าหยังมาหาข่อยเลยมื้อนี้ ข่อยสิผ่อนเอาดอก อย่ามาเว้าเรื่องเงินสดกับข่อย ข่อยกู้อย่างเดียวพี่น้อง ยังเล่นไปเล่นมายังปวดหัวตึบวินตึบพี่น้อง จักสิฮอด ตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคแน่โบนัส บัดนี้โปรไฟล์ข่อยจะเป็นจั่งใดเด้พี่น้อง มาลืดทืดเท่าคือฝนสิตกนี่ล่ะ โปรไฟล์ข่อยก็ได้ เข้าแดชบอร์ดได้บ้าง เข้าบ่ได้บ้าง โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้อันตั้งค่าโบนัส ตั้งค่าเลี้ยวแล้วก็คือสิดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยตั้งตอนนี้บ่กู้แต่กับระเบิด มาพี่น้อง กินกาแฟนำกัน ทักทายเว้านัวหัวม่วนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ไคแน่ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันเสาร์มากินกาแฟนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กับ